อ่าใครที่ตามผมมาจาก YouTube อะนะครับก็ให้รู้ว่าผมไลฟ์ทุกวันเวลาสามทุ่มเข้ามาติดตามไลฟ์สดได้ ผมไม่รู้เลยว่าเนี่ย เป็นปู่ทวดที่ไหนบ้าง แต่น่าจะเป็นปู่ทวดล้วนๆ อันนี้เอาพิมพ์หลังหนังสือศูนย์แปดมากด อันนี้เอาพิมพ์ โลหะมากด เดี๋ยวก็หลุดกัน กระจัดกระจาย เอา ผมไม่รู้หรอกที่ไหนมั่งปู่ทวดเนี่ย อันนี้มีโลหะด้วย เอาถุงนี้ ใครอยากได้ปู่ทวดไปใช้ นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภัควา เดี๋ยวก็สบายมีเนื้อว่านด้วย เดี๋ยวก็เรียบร้อยอะผมอะ เก็บไว้ต่อไปเถิด จริงนะผมจะเหมาอยู่แล้ว เหมาไปนี่หลุดกระจายแน่นอน อ้าวใครอยากได้ปู่ทวดถุงนี้ เต็มถุงอะที่ผมเก็บไว้อะที่เหมาผ้าบ้านมาปู่ทวดล้วนๆอีกกล่องเมียลูก อ้าวใครอยากได้กดเก้ามาถุงนี้ มีหลายอย่างที่เป็นปู่ทวดที่ผมเก็บไว้ แท้ทั้งหมดแล้วครับลงบอลลงอะไรด้วยเอา มีเนื้อว่านติดไปสะองค์ที่บันเทิงเลยนะโอ๊ตเลย ส่องไปก็สยองเหมือนกันนะไม่กล้า ไม่กล้าแบ่งอะ คือถ้าแบบเนี้ย เนี่ย เนื้อว่านแบบเนี้ย เนี่ยก็เป็นวัดบางนอน ก็แพง เอาเนี่ยหมดเนี่ยเอาไปเอาหมื่นเดียวเอา ได้อะไรไปลุ้นกันเอานะ หมื่นเดียว เอา เอาหมื่นเดียว องค์ละห้าพันสององค์ก็หลุดแล้ว โอ้พี่เลิศผมบอกเลยนะ เนี่ยอย่างเงี้ยเนื้อว่านพวกเนี้ย องค์หลายพันแล้วเอาพิมพ์ศูนย์แปดมากดเนี่ย แท้ทุกองค์อ่ะในเนี้ย มีโลหะไปด้วยอ่ะหลานชายผมเก็บไว้ให้อ่ะเอาไป พอเชยพิมพ์ใหญ่ สมบูรณ์ ผมเอาหมื่นแปด พอหนึ่งหมื่นแปดพันบาทปิดตาพ่อเชย อ่ะมา วันนี้ ที่ได้มาเหรียญดวงนี่ให้เขาไปยังลูก
ไม่มีนะ
นี่ไง ดวงฉนวนที่บอกว่ามีใครอยากได้ ผมเช่าถาดเนี้ยวันเนี้ย เพราะองค์นี้องค์เดียวเลย เนี่ยเท่าถาดนี้วันนี้เพราะองค์นี้องค์เดียวเลย อันนี้ไม่ห้วยเขนแล้วครับ อันนี้ก็คือนะ พิมพ์ขี้ตา ความแบบนี้เทด้านบน ทิกคือถ้า นะข้างบนเป็นหลุมมักจะแท้ อ่าถ้าข้างบนเนี่ยเทโลหะไม่ลงมาเนี่ยเป็นหลุมเนี่ยมักจะแท้อันนี้เป็นทริคนะ เพราะความแบบนี้ไงถ้าข้างล่างเนี่ยเกิดฟองอากาศ เนี่ยไม่ค่อยเต็มเนี่ยมักจะแท้ เราชอบพระเก่า เราชอบพระเก่าเนื้อหนักแน่นอันนี้คือเช่ามา ไม่ได้ขาย นะเดี๋ยวอันนี้เป็นกำไร จากที่เช่า ส่วนอันนี้แบ่งปัน รูปหล่อพ่อกัน นี่ ปู่ทวดแม่เหรียญเก่าๆ ดูยังไงไม่มีหน้าก็ไหนฮะ พ่อผาง อาจารย์มั่นอันนี้เก็บของชอบอ่ะเดี๋ยวดูอะไรแบ่งได้ พระครูสมุทน เนี่ยเหรียญวัดราชาธิวาสสองสี่แปดห้า เหรียญพระนเรศวร สมเด็จหลังตาแผ่นดินเพราะเงินป่ามะไฟเนี่ยเพราะเงินนะบางคารป่ามะไฟหรือสีเพราะเงิน เนี่ยแท้นะแต่ว่าเห็นไหมพอเป็นยุคหลังอ่ะเขาจะแตกเอง อันนี้แท้ทรู นะเป็นการปั้นภาวะทองย้อนยุคกันแหละครับใครสร้างกันแล้วแต่ อ้าวโอ้เนื้อมัน
ต้องเลยเหรอ
เอาเนี้ยทั้งกล่องเนี่ย เพื่อนๆสมเด็จอินโดจีนหมดเลยครับ
สมเด็จยุคไหน โอ้
กล่องเนี้ยนะแค่ที่เห็นในนี้นะ เอาแค่ที่เห็นในนี้ก่อน นะครับ เอาสองหมื่น ผมตีราคาให้ แค่ที่เห็นในภาพนะเอาสองหมื่นเดี๋ยวผมตีราคาให้ ว่าอะไรเท่าไหร่บ้าง เนี่ยในถาดเนี่ยเอาสองหมื่นบาท โอ้โห เนี่ยหมดเนี่ยสองหมื่นเดี๋ยวผมบอกแยกให้ทำราคาให้ เวลาคุณเอาไปขายต่อ คุณจะได้ทำราคาถูก อ้าวใครเอาสองหมื่นพิมพ์ปิดมา อ่ะพี่เต่านุ่มเดี๋ยวผมทำราคาให้นะ หลวงปู่ทวดเขาอ้อ รุ่นแรก อาจารย์นำ ขุนพันธ์ อาจารย์ชุมชัยคีรี เนี่ยปู่ทวด นะครับเขาอ้อรุ่นแรก นะเกจิสายเขาอ้อทำ เนี่ยขออ้อเขาอ้อรุ่นหนึ่ง นี่หายาก พออี ตีไปเลยครับ เอาองค์ละห้าพันพอ เนี่ยหมื่นละ นะอันเนี้ยตีไปเลยห้าพันอ่ะไม่มีของให้ซื้อด้วย นะครับสายเขาอ้อทำปู่ทวด นะ ตาแผ่นดินอินโดจีน ชุดนี้ก็หมื่นหนึ่ง สองหมื่นละที่เหลือ เพราะเงินป่ามะไฟ แหม่ เรียบร้อยปู่บุญ เนื้อนกเขาเป้า ไม่ต้องไปเถียงกัน หลวงปู่บุญ เนื้อชินเห็นไหม รูปหล่อพระกัน โอ้ ปิดตาตรงนี้ มันได้ใจ แท้ทั้งหมดนะครับไม่มีพระเก๊หรอกครับพระบ้าน เพราะหนึ่งห้วยโลงนี้รุ่นแรกนะครับ แอ่งกระทะยันทะลุ นี่ เหรียญพระธรรมวโรดมวราชาธิวาสสองสี่แปดห้าที่เหลือนี้เป็นกำไรทั้งหมด อ้าวใครได้ไป โหกำไรนี่ก็นะครับเยอะอย่างเยอะอ่ะให้ไปไม่เป็นไรที่ผมแบ่งได้เพราะผมได้เพราะเงินบางคาร พระที่ผมชอบมาหนึ่งองค์แค่นั้นเอง ปู่ทวดเขาอ้อเนี่ยหายากนะไปดูพิธีทำนะครับไปดูพิธีเสกสายเขาอ้อทำปู่ทวดอ่ะคุณคิดว่าแน่นอนไหมล่ะ ครับพี่เต่านุ่ม อ่ะแอดมินค่อยๆจัดให้พี่เข้าไป สไตล์การเล่นพระก็แค่ได้พระที่เราชอบ ผมอยากให้เห็นองค์จริงยังเลย ว่ามันขนาดไหน เนี่ยถ้าข้างบนน่ะเป็นหลุมเนี่ย นะครับคือเครื่องมือสมัยก่อนอ่ะการเทลงไปอ่ะข้างล่างอ่ะมีฟองอากาศเขาก็จะดันให้ข้างบนเนี่ยหล่อไม่ค่อยเต็ม แต่ถ้าเครื่องมือสมัยใหม่เนี่ยเขาสามารถที่จะดันที่เขาจะเผาควบคุมอุณหภูมิได้ก็จะเต็ม เนี่ยคือถ้าไม่เต็มเนี่ยเป็นจุดอย่างหนึ่งก็ลองไปถามนักเล่น รุ่นเก่าดูว่าพ่อเงินบางคารพิมพ์ขี้ตาเนี่ยถ้าเกิดด้านบนอ่ะเป็นหลุมเนี่ย มักจะเข้าท่า คนผิดแบ่งป่าไฟไหมอ้าวปีสลาวุธคุยกันเอา ปิดตานี้อยู่ในสีพึ่ง สูตรตำราตะกัวเก่าแฟนเพจผมนี่สำเร็จฉันที่เรียกว่า ไม่ต้องไปเถียงกับใคร โอ้โห แบ่งพ่อเงินเลย ช่วงนี้เป็นช่วงเก็บอย่างเดียวเลยครับคุณแซม ผมถือว่าผมเป็นคนมีโชคกับการเล่นพระนะ นะผมถือว่าผมเป็นโชคมีคนเป็นคนมีโชคกับการเล่นพระ เพราะเดิมสั่งตัดตลับไปแล้ว อ่ะได้เพราะเงิน คือผมเชื่อว่าพระท่านดึงดูดกันมา อ้าว ใครอยากได้ปิดตา โหเก่ากึก ถ้าตีเป็นไหนผมก็ต้องตีเป็นนี่แหละครับวัดหนังนั่นแหละ สมบูรณ์อ้าว แท้ไหม แฟนเพจพิมพ์มาก่อนแฟนเพจผมสำเร็จวิชาตะกั่วกันแบบขั้นสูงดูปุ๊บนี่ รู้เลย พระหลุดไม่ต้องหาอะไรไร้สันขวาน แต่ถ้าแบ่งที่นี่มีนะ แบ่งมีแต่ถ้าหลุด มันก็จะขายหน้าเขาเกินไปครับ เอาห้าพันห้า ห้าพันห้าร้อยบาท นี่คือแบ่งไหมคุณแซมห้าพันห้าร้อยบาท เก๊คืนเพิ่มให้สามหมื่น นี่คือแบ่งไหม เนี่ยปิดตาพิมพ์นี้แน่นอนครับวัดหนัง ปิดตาปูเอี่ยมวัดหนัง เพราะพิมพ์นี้ก็คงไม่ใช่วัดอื่นนะ อันนี้คือแน่นอนครับถ้าเนื้อแบบนี้เข่าแคบกว่านี้เล็กแบบนี้ก็วัดหนังซึ่งองค์ละหลายแสน แบบนี้ไม่ต้องเครียดแต่พระแท้แน่นอน เก๊คือเมื่อไม่สามหมื่นเนี่ย แฟนเพจผมสำเร็จวิชาตะกัวเก่ากันหมดแล้ว นะ ขอบคุณครับคุณแซมดาวร้อยดวงพอจงวัดหน้าต่างนอก พอจงเนี่ยพระทองคำ เหรียญท่านยังเป็นหลักล้านนะครับเรื่องลือในยุคเสก นะชินราชอินโดจีนจ่าจงคงอี รูปหล่อหลวงพ่อจงสวยไหมสวย ใครอยากได้รูปหล่อพ่อจงแขวนคอ เหรียญพ่อจงอะอะไรทันตัวแพงหมด เนี่ยอันนี้สองสี่เก้าห้า ทันไหมทันเหลือเฟือ ตั้งแต่พลังจิตท่านยังแข็งกล้า
ติดต่ออินบ็อกซ์เลย
นาทีเดียวประมูลกันเอา นะ พ่อจงเขาเรียกว่าพระทองคำ ท่านทำอภินิหาร นะให้พ่อคล้ายเห็นนะจนพ่อคล้ายบอกว่าเรายอมท่านแล้ว พ่อคล้ายว่าแน่ๆนะครับ โอ้พ่อจงฮะ ลอยตะไบเดียวกับชินราชอินโดจีน แขวนแบบนี้สบายใจครับใช่ครับ แบ่งปันพระดีให้แฟนเพจไป นี่วิธีดูแท้นะลอยตะไบ นะ ยุคเดียวกับชินราชอินโดจีนนะเนื้อพระก็เหมือนกัน นะพ่อเท นะครับโดยช่างสวัสดิ์ นะพ่วงเดชนี่ ซึ่งเป็นช่างนะครับ ทำงานหล่ออยู่ที่วัดคอกหมู อ่าเนี่ยกรุงเทพ อ่ะผ่านไป ปิดตาพ่อเอียบันดาล นี่รอยนิ้วมือกด อ่าปิดตาหลวงพ่อเอียวิธีการทำของผู้สุขอะครับกดหน้าเดียวลายนิ้วมือกด พ่อยอดแบ่งเท่าไหร่ พ่อยอดวัดใหญ่ อ๋อนะครับ เหรียญสวยๆหาไม่เจอครับพ่อยอดวัดใหญ่อ่างทอง อย่าเพิ่งนี้ครับเพิ่งจะได้เชยชม เอา นี่ ปิดตาที่ไหนไม่รู้ ปิดตาพ่อเอียไหม ส่วนอันนี้นี่ถือว่า นะ ถ้าถามว่าที่นี่ เป็นพระเนี่ยตะกั่วยุคนี้ก็ร้อยปี บวกลบ เป็นหนุมาน หนุมาน นะครับเนื้อตะกั่ว หนุมานเนื้อตะกั่วเนี่ยถ้าถามพิมพ์เนี้ย ก็จะเป็นพิมพ์เดียวกับ พ่อสุนแหลมสิงห์ไอ้ไม่ใช่พ่อสุนสารกุล อาจารย์ทองดีพระเกวียน นะครับ เนี่ยสองสี่กว่าลึกๆเป็นพิมพ์หนุมาน อ่ะปิดตานี่ดีกว่า ปิดตาหลวงพ่อเชยวัดท่าควาย พิมพ์ใหญ่ แท้แบบดูง่าย ไม่หักไม่บินด้วยเต็มฟอร์มด้วยแม่ เนื้อนี่มันพยาค่ะ ไม่ค่อยเจอพิมพ์ใหญ่ครับปกติเจอพิมพ์เท่านิ้วก้อยอันนี้พิมพ์จัมโบ้ ปิดตาหลวงพ่อเชยวัดท่าควายอ้าวไปนาทีเดียวพอ ผู้ที่เรียนวิชากับ นะพระครูดำหรือมีบุญวาสนาได้เจอหลวงปู่เทพโลกอุดร หมดเวลา ใครเป็นผู้โชคดีจะได้ไปไปดูกัน โอ้โห จะเฉือนกันหนึ่งร้อยมันก็โหดร้ายเกินไปหรือเปล่าพอเชยวัดท่าควายปิดตาในตำนานครับ เนี่ยครับศิษย์เอกหลวงปู่สุขผู้เดินทางไปเรียนวิชาพร้อมกันกับหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือไม่เป็นไร นะครับ อันไหนที่บอกว่าไม่ใช่พระที่ ผมห่วงมากนักนะครับก็ได้หมดไม่ใช่ปัญหา อ่ะโอ้โหพี่โอทันไหม แหม่ ขอถ่ายรูปลงโชว์ลงเฟซก่อนดีครับพ่อแม่พี่น้อง โอ้โหเพิ่งจะได้มาวันนี้เลยดูง่ายดีครับ แหม่ เพราะเงินบางคานเอาเอาเพราะเงินบางคานไปใช้กัน นะหลวงพ่อเงินวัดบางคาน นี่ แจกวัดห้วยเขน สมเด็จเนื้อดินหลวงพ่อเงินวัดบางคาน นี่แจกวัดห้วยเขน เนี่ยทันตัวพ่อเงินปีสองสี่ห้าเจ็ด นาทีเดียวเนี่ยสบายใจแขวนแบบนี้ สองสี่ห้าเจ็ดทันพ่อเงินเหลือเฟือ โอ้โหอ้าวมา นี่ได้แขวนพระที่ทันพ่อเงินบางคาน ไม่ต้องไป นะ เสีย นะเป็นแสนเป็นล้าน โอ้โหเพราะเงินบางคานหลักพันดีครับเพื่อนๆไม่ทันพ่อเงินเขายังขายกันเป็นแสน อันนี้ทันพ่อเงินแน่ๆ อันนี้เขาเรียกพระใช้พุทธคุณ นะกูวัดห้วยเขนประวัติชัดเจนครับสองสี่ห้าเจ็ดเพราะเขียนเป็นแม่งาน นะบูรณะวัดห้วยเขนโดยตอนนั้นพระครูล้อมเป็นเจ้าอาวาส ชัดเจนสุดๆนะครับ โอ้โหใครได้ไปไปดูกันนะอ่ะไปวันนี้ เนี่ยเพราะโครงบางกระพร้อมเนี่ย ผมได้มาบ้านเดียวกันสององค์เนี่ย ยังไม่ได้มีเวลาเก็บเลยเพื่อนๆจะต้องหาเวลานั่งจัดพระสักวันหนึ่ง นะครับนอกจากสององค์ในนี้แล้วก็ไม่เคยเจอแล้วนะ อันนี้เขาเรียกหูระฆังอ่ะเพราะเอมคลองโป่งฮะ อ๋อเขาเรียกพระ หล่อหูระฆังผมก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกัน นะครับผมรู้แต่ว่าเป็นเหรียญหล่อพระพุทธบาทนะพระเอมคลองโป่งอืม นะครับ อันนี้เหรอเอา เอาหมื่นแปดแล้วกันครับ อ่าพ่อเอมคลองโป่งเอาหนึ่งหมื่นแปดพันบาท นะครับพระเก่าๆนะหายากๆอ่ะสำหรับวันนี้ นะก็คงต้องกล่าวคำว่า ฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกทุกท่าน นะพบกันใหม่นะ ในค่ำคืนต่อไป นะครับ พ่อเอมวัดปากน้ำสุโขทัยหูระฆังพ่อเอมวัดปากน้ำสุโขทัยอ่ะโอเคขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ